ไปดูฟันสิคะใช่ไหสวัสดีค่ะแล้วสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีน้องดีน่าสวัสดีก่อนค่ะสวัสดีค่ะน้องดีน่าร้องให้จะเอาไมโครโฟนนะคะสวัสดีนะคะวันนี้แม่ตามแล้วก็น้องดีน่าเดี๋ยวเราจะพาไปเก็บกระเทียมป่ากันค่ะพาไปบุกป่ากระเทียมนะคะครั้งแรกของน้องดีน่าน้องแล้วก็ออกไปเดินกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะหนูเสวัสดีค่ะขออนะุญาตสดดีทูฟทฟาดีน่ากลัวเสียงน่กลัวเสียงใดเป่าผมกลัวเสียงเครื่องดน ใส่เสื้อกันหนาวใส่หมวกดีนะแคทแคทเมียวเมียวเมียว ต้ออนชะงนอ่อนอยู่เลยค่ะทุกคนนี่นะคะเดี๋ยวตามจะเอามีดตัดเอาะค้พคนเขาจะได้งอกขึ้นมาใหม่นะคะเอาไปทําขนมกุ้ยช่ายเอาไปผัดน้ํามันหอยใส่ตับใส่กึ๋ออร่อยนะคะแล้วก็เอาไปดองผักเหมือนผักเสี้ยนนะคะเอาไปดองผักต้นกระเทียมป่านะแซ่บมากเลยค่ะ ตื่นแล้วหรอคะเฮ้ย e e what m ว m m มี doing มัมีได้แล้วคะ่ะอุ้ยมีดมีดมีได้แล้วถุงนึงคะ่ะเมื่อกี้ฝรั่งเขามาถามนะว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างตามก็เลยเล่าให้เขาฟังว่าเอาไปผัดผัดนะคะอร่อยอร่อยแล้วก็ทำขนมก็ได้ค่ะเย่ Yeah, yeah you can h ้ l p m o ม m ี y เย h yeah. Is that all wild garlic? Yeah, the all wild garlic. Not come no, come that is different No, snowdrop. Oh, is it? Which is wild garlic, oh, all <gasps> This yeah. not come out yet, really. you <laughs> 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 little fancy do huh? Smile. chubby, <laughs> ah, chubby. <Somebody>. Mama. So enough for you? I like it. You can try a little bit. Just a little bit, yeah. yeah. No, a little bit. Oh, oh, yeah. oh, that makes my eyes Pins oh, might be there. Stick your eyes, didn't it? your eyes. Mommy! Baby! Mmm! <coughs>

It in an omelette, do do no, separate, separate Okay. okay. เรียบเรียบเรียบร้อยนะคะเราก็ได้กระเทียมป่าผัดกระเทียมป่าไฟแดงนะคะแล้วก็มีไข่เจียวนะคะแล้วก็มีข้าวนะคะของแม่ตามนะพ่อมาร์กกำลังทำนึ่งอ,อ,อบไก่นะคะพ่อมาก,กินอบไก่ <Hey. S 1> ทานข้าวด้วยกันค่ะ สวัสดีก่อนแล้วลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะมืดแล้วค่ะลาแล้วนะคะสวัสดีค่ะแล้วพี่น้งสวัสดีค่ะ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  첫눈에 반한다는 이 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 마음을 고백하려고 타이밍만 보는 나